แต่ชอบคุยเรื่องความฝัน ที่จะกำลังจะเป็นจริง ที่ทุกคนกำลังจะทำให้มันเป็นจริง เพราะว่า มันเวลาคนที่พูดถึงความฝันแล้วก็เป้าหมายนะ ดวงตาเขาจะแบบเปล่งประกายแบบ นึกออกปะมันกำลังจะสร้างโลกให้ดีขึ้นน่ะ เพราะความฝันน่ะที่คุณเนรมิตมันให้เป็นความจริงได้อะไม่ว่าว่าอันนั้นมันจะเป็นอะไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะฝันว่าคุณจะเป็นคนที่ทำขนม ฝันว่าคุณจะเป็นคนที่ทำอาหาร ฝันว่าคุณจะเป็นคนที่สร้างสรรค์ผลงาน ผ่านชิ้นงาน ผ่านตัวตน ผ่านสิ่งที่คุณเป็น ดวงตามันจะเป็นประกาย แบบมันพร่างพราวอะเหมือนมันเติมลมหายใจให้กันและกัน คุณต่อคือชีวิตอะชีวิตคนเราอะมันเกิดขึ้นมามันต้องตายอะคุณห้ามลืมข้อนี้นะคะ คุณห้ามลืมว่าเราเกิดมาเพื่อตาย เพราะฉะนั้นหนึ่งชีวิตของคุณที่เกิดมา คุณจะไม่ใช้มันให้คุ้มค่าเลยเหรอ ถามว่าความฝันของเตยคืออะไรหลายคนคงอยากรู้ เพจนี้ก็คือความฝันของเตย สิ่งที่เตยกำลังทำอยู่ ก็คือความฝันของเตย และมีอีก แต่ไม่อยากพูดมัน คนเราไม่ควรโม้ไปวันๆ ทำได้แล้วค่อยพูด หรือให้ความสำเร็จมันพูด เตยกำลังอยู่บนเส้นทางที่กำลังบอกคุณว่า you can do you can do it all เธอทำได้ คุณทำได้ ถ้าเตยทำได้ คุณทำได้ คนที่สำเร็จพูดว่าเขาทำได้ คุณทำได้ แล้วเตยก็เชื่อ พอเตยเชื่อปุ๊บ รถก็เข้า รถก็วิ่งผ่านเลยเนี่ย โอ้โห สี่ สองคัน แต่ทำได้ คุณทำได้ โอเคไหม คนอื่นทำได้ คนอื่นทำได้ เราทำได้ คนนู้นทำได้ เราทำได้ I can do you can do อืม โหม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  ขายขำว่า เอาจริงๆแล้วพี่พูดความฝันแล้วพี่จะมีพลังสูงนะ
เออ
อันนี้เรื่องจริงนะ มันเหมือนแบบว่า เราแบบ <coughs> และหลายคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาอยากทำ ในสิ่งที่เขาอยากเป็น ทุกคนจะต้องเผชิญอุปสรรคเหมือนกัน ไม่มีเส้นทางใดที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ คำพูดหนึ่งที่เตยชอบมาก เกี่ยวกับความฝันก็คือ ถ้าคุณไม่ทำตามความฝันตัวเอง คุณก็ต้องทำความฝันให้คนอื่น เจ็บช้ำไหมคะ ชีวิตมันไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหนัก เราตายจากไปนะ ชีวิตมันไม่ได้เกิดมาเพื่อหมกมุ่นอยู่กับอะไรก็ไม่รู้อะที่มันไม่ได้ดีกับชีวิตคุณอะ มันมันไม่ได้เกิดมาเพื่อทำแบบนั้นเลย คุณจะล้มเหลวก็ต่อเมื่อคุณล้มเลิก และ คุณจะไม่ล้มเลิกก็ต่อเมื่อคุณทำในสิ่งที่คุณรักมันจริงๆ คุณทำในสิ่งที่คุณชอบมันจริงๆ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อคนที่มีความฝันนะคะ และต้องการจะเติมไฟให้มัน และสิ่งที่เตยทำคือการราดน้ำมันค่ะ ไม่มีคำว่าสายเกินไป ที่คุณจะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตแบบที่คุณต้องการ ไม่มีข้ออ้างใด ที่คุณจะใช้มัน เพื่อไม่ทำ topic นี้ไม่รู้จะจบที่ตรงไหน จริงๆแล้วแต่พูดเรื่องนี้ได้เป็นวันเลยนะ จริงๆ เชื่อไหม เรื่องความฝันเนี่ยแต่พูดได้เยอะกว่าความรัก แต่คุณอยากฟังไหมอะ ถ้าใครชอบให้เตยพูดเรื่องความฝัน คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วบอกว่าความฝันของคุณคืออะไร เตยจะอ่านมัน ถ้าคุณกล้าฝัน คุณกล้าลงมือทำ คุณกล้าที่จะมีชีวิตเพื่อมัน ความฝันก็จะมีชีวิตเพื่อคุณค่ะ <laughs> ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตาม YouTube Facebook TikTok Internet เฮ้ย Twitter Instagram and everything about ป่าเตย and ป่าเตยบล็อกแต่มีสองเพจนะคะ ถามว่าทำไมถึงมีสองเพจ ก็อยากมีสองเพจไง